เตรียมงานอบรมรุ่น 20 โรงทำไม้นะครับ ในนามพรรคกรีนนะครับ ช่วยกันติดตามหน่อยนะครับ กำลังเคลื่อนย้ายเครื่องเลื่อยเพื่อไป
เดี๋ยว เดี๋ยว
ยกสูงกว่านี้ครับ